ครับวันนี้เราก็มาอยู่บ้าน วังพระองค์นะครับแถวแถวอำเภอบ้านดุงนะครับ ดูปริมาณน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ น้ำขนาดนี้นะครับได้ถึง 6,000 ลิตร ถึง 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าน้ำออกขนาดนี้ ตัวนี้หย่อนอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ เป็นซับเมอร์ hunduro ซับเมอร์ hunduro 1,500 วัตต์นะครับ 2 แรง นะครับ โดยใช้กับโน่นนะครับ แผง 6 แผงน้ำนะครับโอ้โหน้ำดีมากเลย นะครับ มาเล่นน้ำกับเราทีมงานนาคราชนะครับ นะครับ เป็นสวนของ คุณเก้ครับกับคุณบอล ผันตัวเองจาก พนักงานออฟฟิศเนาะทำงานบริษัทมาเป็นเจ้าของสวนปาล์ม สวนยางทุกสวนนะครับ คุณเก้กับคุณบอลก็ทำหมด เป็นแผง 6 แผงครับ เป็นแผง 340 วัตต์นะครับ เป็นโพลีด้วย ผมต้องเน้นว่าโพลีนะครับ เพราะว่าอากาศเมืองไทย มันน่าร้อนร้อนมากๆเลย เหมาะกับแผ่นโพลี แต่ถ้าทางเหนือทางใต้ทางเมืองกาญจน์ฝน8แดด4อย่างนั้น ผมแนะนำให้เล่นเป็น แผงโมโนครับ จะคุ้มค่ากว่า นี่นะครับ ตัวนี้กล่องควบคุม hunduro นะครับ ก็ทำโครงสร้างนะครับ มีกุญแจล็อกเรียบร้อย อยากได้แบบไหนสั่งทีมงานนาคราชเลยครับ ตัวนี้นะครับแอม6แผงนะครับมาที่ 10.5 นะครับ 10.5 แอม ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ 114 โวลต์ เป็น 3 แผงนะครับ อนุกรมแล้วก็ขนานกันลงมา 2 ชุด นะครับ 3,000 กว่ารอบนะครับ ตอนนี้ครับ อยู่ที่ 3,100 3,200 จริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้ทำงาน ดีมาก ๆ สูงสุดนะครับสำหรับปั๊ม 2 แรงนะครับ แนะนำเลยก็คือ 8 แผงขึ้นไปนะครับ อย่าลืม ค่า efficiency ของแผงค่า loss ในระบบด้วยนะครับ ส่วนมากจะไม่คิดถึงนี้เองนะครับ บางคนก็ช่างใจดีแนะนำ4แผงได้ประมาณนั้น ถามว่าได้ไหมครับ ผม 3 แผงก็ยังได้เลย ขึ้นครับ แต่ปั๊มทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ให้จำข้อนี้ไว้ด้วย ถ้าเรา นิดนึกจะเป็นมืออาชีพ หรือทำสวนแบบ แต่ว่าถ้าติด4แผงแล้วเพิ่มอีกได้ไหม ก็เพิ่มได้อีกครับ ไม่มีปัญหา ก็ขอขอบคุณคุณบอลมากนะครับ ที่ให้โอกาส ทางทีมงานนาคราช จริง ๆ แล้วคุณบอลนี่ก็เป็นสามีเพื่อนผม <laughs> คนกันเองครับ คนกันเอง
ฝีมือดีครับ
ครับ
ฝีมือดี
<laughs> ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ จะทำการส่งงานแล้วขอบคุณมากครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อทีมงานนาคราชโซล่าเอเนจี ผมจิ้งหล่อครับ เบอร์โทรนะครับ ฝากไว้ด้วย 0885611909 ถ้ายังไม่แน่ใจระบบหรือการ ทำงานของระบบโซลาร์เซลล์โทรมาปรึกษาก่อนได้ครับ ยินดีให้คำบริการครับ ขอบคุณมากครับ